สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ตลาดพักฐานบ้างหลังเฮรับเฟดปรับสัญญาณนโยบายครั้งสำคัญที่แจ็คสันโฮลเมื่อวันศุกร์ เรายืนยันวิวใหญ่ใน KTAM Weekly Strategy ฉบับเมื่อวาน เฟดแคร์เศรษฐกิจมากกว่าเงินเฟ้อ ขับเคลื่อนกระแสทุนไหลทะลักเข้าสู่ตลาดการเงินโลกรอบใหญ่ น่าจะช่วยแปลเปลี่ยนไอเดียและความคาดหวังให้กลายเป็นราคาที่เปลี่ยนไปได้รวดเร็วรุนแรงและยาวนานกว่าช่วง สอง ปีที่ผ่านมา ซึ่งเฟดอยู่ในโหมดเข้มงวด ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาทองของนักลงทุนค่ะ ซื้อให้ง่าย ขายให้ยาก ถือให้ยาว Let Profits Run เน้นลงทุนในตลาดที่เชื่อว่าเผชิญความไม่แน่นอนจากการเลือกตั้งสหรัฐค่อนข้างต่ำ และหมายเหตุไว้หน่อยนะคะว่าคำว่าแน่ใช้เพื่อความกระชับและสละสลวยเท่านั้น หนึ่ง ดีแน่ อินเดียค่ะ กองทุน เค ที อินเดีย สอง แน่นิ่ง ญี่ปุ่น ทั้ง สาม กองทุน เค ที Japan All เค ที Japan เอส เอ็ม เค ที เจ พี Fund และเพิ่มไทยเข้าสู่หมวดนี้ด้วยหลังได้นายกรัฐมนตรีใหม่ เราเลือกใช้ เค ที เซ็ต ห้าสิบ คู่กับกองทุนหุ้นอาเซียน เค ที อาเซียน ซึ่งมีหุ้นไทยค่อนข้างเยอะ เพื่อเปิดรับโอกาสและความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยค่ะ สาม แน่จริง ทองคำและบิตคอยน์ได้แก่ เค ที Gold เค ที Precious และ เค ที Blockchain กับ สี่ ค่ะ แย่แน่ จีน ประกอบด้วย เค ที A Shares เค ที China และ เค ที China Bond ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดแปดหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่อง รับแรงเก็งกำไรเฟดส่งสัญญาณชัดลดดอกเบี้ย เงินบาทแข็งค่าหนุนฟันฟลอไหลเข้า อีกทั้งความคืบหน้าเม็ดเงินก้อนใหม่กองทุนวายุภักษ์คาดเริ่มลงทุนในไตรมาสสี่ โดยมีแรงซื้อกลุ่ม Domestic Play นำตลาด ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบสามบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทและสกุลเงินในภูมิภาคยังแข็งค่าจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่า ประกอบกับราคาทองคำที่ปรับตัวขึ้นเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้เงินบาทแข็งค่าด้วย ส่วนฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเล็กน้อย โดยหุ้นในกลุ่มส่งออกลดช่วงลบในช่วงบ่าย หลังเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินเยน ซึ่งก่อนหน้านี้เงินเยนพุ่งแรงในตลาดอัตราแลกเปลี่ยน นิกเกอิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบจุดสองสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย หลังจากธนาคารกลางจีนมีมติคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะกลางประเภทหนึ่งปี ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบห้าจุดห้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวก แต่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดในแดนลบ โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น NVIDIA ก่อนที่บริษัทจะเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้ ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐอย่างใกล้ชิด เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบจุดห้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันหกร้อยสิบหกจุดแปดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อย ท่ามกลางการซื้อขายที่เงียบเหงา โดยหุ้นในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นำหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีปรับตัวลง ขณะที่นักลงทุนรอการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญหลายตัวในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มนโยบายการเงิน ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบจุดสามเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นอังกฤษปิดทำการเนื่องในวันหยุดธนาคารช่วงฤดูร้อนค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อดอลลาร์ซึ่งเป็นสกุลเงินปลอดภัย ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐอย่างใกล้ชิด เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในวันจันทร์ บวกขึ้นมา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์สี่สิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากลิเบียประกาศระงับการผลิตน้ำมัน ซึ่งข่าวดังกล่าวยิ่งเพิ่มความวิตกกังวลว่าความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในตะวันออกกลางกำลังส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์สี่สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนในฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการที่คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน นอกจากนี้ค่ะ สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ